สวัสดีครับผู้เกม avastar นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม วันนี้ผมได้ไปเติมมาหนึ่งร้อยนะครับ ได้กล่องนี้มา แล้วก็ได้สามร้อย voucher นี่ครับได้มาแล้ว ซื้อมาจากในเว็บนะครับ มา เปิดกล่องทองก่อน มีหกอันโอ้ย อันแรก เจ๊ง อุ้ย ของม่วง โอ้ยเย่ได้ อาร์ พี จี ละ นานๆทีจะได้ อันนี้คือ เอาเปิดอ่ะ อืมสอง กล่องหมด อันนี้ของ มันคืออะไร แหวน โอ้บวกอะไร Oh my god โอ้ my god ใช้ได้เก้าร้อยห้าสิบหก ก็ เก้าร้อยสิบ นี่แหละดีละ ที่เหลือไปบวก นั่นโอเค เอ๊ะ โหพอได้รีบมาเลย อันนี้ยังไม่ได้ใช้ ห้าพัน voucher ขายไปเถอะ ทำไมมันถึงรีบจัง ตึ๊ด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 นั่นแหละดีบวกสอง โอ้ ต่อไป โอเค โอ้โห เตรียมซื้อไว้ แต่ว่ามันไม่อยากขายเลย ไม่ขายดี อยากได้ ต่อไปก็เปิดกองแท้ง มา ตัดกัน ไม่สวยไม่สวย เปิด หนึ่ง สอง สาม อันแรก มาเลยของบอส อันที่สอง ของบอสดีครับ อันที่สาม อันที่สี่ นะ โอ้ย เจ๊งเรา เจ๊ง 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 โอ้ โอ้ย โอ้โห มิดไนท์เพื่อนผมมาแป๊บนึง บดไว้ก่อน เปิด ปึ๊บ ของบอสมา นั่นแหละระเบิด เพื่อนผมตกใจนิดนึง ต่อไปเปิดก็เอิ่ม ปึ๊บ ของบอสมา นั่นแหละ แต่ว่าทำไมนี้จะได้ของบอสเยอะนะ มา พอ เฮ้ยกดผิด ตึ๊ดตึ๊ด มีไวเชอร์มาได้มา ดีนะของ โป๊ะ อ๋อ เพิ่มมาเพื่อนทำไมอะ มาใหม่หนึ่ง สอง สาม เปิดมาของบอสมาเลยครับระเบิด หนึ่ง สอง เปิดมาครับได้ จะให้จะให้ขายอะไรอีกอะ หนึ่ง สอง สาม กดเลย อืม แพ้วอันสุดท้ายแฮะ จะให้ผมขายอะไรอีกอะ ไม่มีทางขายอะ โห ของดีขนาดนี้ ผมใช้แต่ อาร์ พี จี นะ อันนี้โลใช่ไหม อันนี้ ระเบิด อันนี้ซิ อาร์ พี จี ใช่ไหม เอ่อ อยู่ไหนน่ะ บาซูก้า บนสินะ ได้ระเบิดเยอะจังเที่ยวนี้ ใช้สิบอันเลยเหรอ อืม อ่า ตอนนี้ก็ถือว่าดีนะสำหรับหนึ่งร้อยทูนะฮะ สำหรับหนึ่งร้อยทูก็ห้องยกสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ